สวัสดีค่ะ มุกนะคะ ปิยะกานต์ บุตรประเสริฐนะคะ ผู้กำกับภาพยนตร์ Long Live Love นะคะ First Time Drama ค่ะ ก็จริงๆก่อนหน้าที่จะมาทำ Long Live Love อะค่ะ ตัวมุกก็เป็นผู้กำกับซิทคอม เนื้อคู่ อยากรู้ว่าใคร เนื้อคู่ประตูถัดไป แล้วก็ทำงานโฆษณาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นงานที่ตลก เป็นงาน comedy เป็นงานแบบเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเราทำหนังเรื่องแรกเนี่ยเรารู้สึกเราอยากพูดอะไรที่มันโตขึ้นลึกขึ้นนะคะ ก็เลยทำภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love ขึ้นมา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทำดราม่าแบบจริงจังนะคะ นี่คือสคริปต์ที่ให้นักแสดงแล้วก็ทีมงานนะคะ เนื่องจากว่าเราก็พอเรารู้ว่าเราแบบจะทำดราม่าเรื่องแรกเราก็เตรียมตัวแล้วก็คิดวิธีการหรือเทคนิคต่างๆในการที่จะทำให้ดราม่าของเราแบบสมบูรณ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคือใน Long Live Love เนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าหนังมันเป็นหนังที่พูดเรื่องว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะกลับไปรักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอะรู้สึกว่าเราไม่อยากให้นักแสดงเนี่ยได้รู้ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงกันทั้งคู่อะค่ะ แต่อยากให้การแสดงหรือว่าตัวละครเนี่ยค่อยๆอยู่ในโมเมนต์ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆในการถ่ายทำเนี่ยมันก็จะมีการเรียงซีนต่างๆไว้นะคะ เพื่อที่จะค่อยๆให้เขาแบบรู้สึกกับโมเมนต์นั้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็เป็นที่มาของซีนนี้ อันนี้เป็นซีนที่ชมจะรู้ครั้งแรกว่าตัวละครตัดสินใจอย่างไร ซึ่งในขณะที่เราแบบคิดเทคนิคต่างๆมานะคะ จดหมายที่เห็นในกระเป๋าอะค่ะ ก็คือจดหมายที่ชมเนี่ยจะได้เปิดครั้งแรกในกระเป๋า ซึ่งเราซ่อนจดหมายอันนั้นไว้ แล้วก็เขาก็จะอ่าน แล้วเขาก็จะรู้เลยว่าหนังมันจะ landing ไปที่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ขณะเดียวกัน การที่เรา direction แบบนี้ มันไปผสมกับฮอร์โมนแม่ของชม <laughs> ซึ่งชมเพิ่งคลอดน้องเกลตอนนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เกิดแบบ emotional ที่มันแบบ impact ชมมากๆอะค่ะ แต่มันไม่ใช่ตัวละคร ซีนเนี้ยค่ะ จริงๆเป็นซีนที่สุดท้าย เราก็จะถูกแบบ trim ออกนะคะ ก็จะเหลือแค่การอ่าน เพราะว่าจริงๆตัวละครเมตตาเนี่ยเป็นตัวละครที่คือเขาชากว่าชมมากอะค่ะ คือชมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบแม่ที่เพิ่งเป็นแม่ด่วนๆเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยหลังจากคลอดน้องเกล3เดือนยังให้นมลูกอยู่เลย แล้วก็มาถ่ายหนังแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น experience ที่รู้สึกว่ามันเหมือนเรารู้แล้วแหละว่าแบบเห็นแล้วว่าในหลังมอนิเตอร์เนี้ยผิด direction เราก็เดินไปหาผู้ช่วย ผู้ช่วยแบบถ้าเราแบบอยากขอถ่ายอีก take อะไรเงี้ย ผู้ช่วยแบบจะบ้าเหรอ หมายความว่าเพราะว่ามันแบบมันพรั่งพรูมากทุกอย่างเลยผู้ช่วยบอกจริงๆเราน่าจะมีวิธีอะไรต่างๆที่จะแบบช่วยได้เช่นการเอาเสียงออกการคัดหรือการรับแค่จดหมายอะไรเงี้ยค่ะซึ่งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบอาจจะตั้งใจมากไปแต่ว่าไม่ได้คำนวณฮอร์โมนแม่ของชมอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งความดราม่าก็ยังไม่จบสิ้น หลังจากที่เราก็ทำไปนะคะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็น draft แรกก็คือเป็น edit ครั้งแรกนะคะแล้วก็มีการ test audience อะไรเงี้ยค่ะ หนัง2 ชั่วโมงครึ่งตอนนั้นนะคะ ปรากฏว่า ความเศร้าของเรามันไม่เท่ากัน คือตัวเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบหวานขมแล้วเราก็อยากพูด เรื่องความรักที่มันจริงๆสุดท้ายแล้วอะค่ะแม้ว่ามันจะจบแบบไม่ happy ending แต่เรา อยากให้ ทุกคนแบบมองกลับไปแล้วมันสวยงามอะ แต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับว่าพอเราทำมันออกมาแล้วเราไป test audience นะคะแล้วเพราะว่า มันเศร้าแบบมันดำดิ่งจมเบาะกันแบบกว่าที่คิดเหมือนกับเราปรุงแล้วมันเราอยากได้หวานขมแต่มันขมเยอะไปอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของเพลงหลับตา ในตอนจบ ซึ่งตอนแรกที่วางไว้อะค่ะมันก็จะขึ้นแบบด้วยเพลงเหมือนเคยซึ่ง <laughs> พอเป็นเพลงเหมือนเคยเนี่ยมันยิ่งแบบเศร้ามากแล้วก็ยิ่งแบบว่าทำให้ทุกอย่างมันดูแบบดาวลงไปเนี่ยเราก็มาถามตัวเองว่าจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ย message ที่เราอยากจะบอกคนดูหรือว่า mood หรือว่า vibe สุดท้ายที่เขาจะเดินออกจากโรงมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเรื่องการแบบว่าทำดราม่าครั้งแรกแล้วอาจจะปรุงแบบว่าเข้มไปนิดนึง ค่ะต่อมานะคะ อันนี้ก็คือการ challenge ศักยภาพของนักแสดงที่เกินขอบเขตไปหน่อย จริงๆตัวละครนี้ต้องเป็นป๋อมแปมนะคะซึ่งเราอยากได้ชอปเปอร์ที่มันเป็นรุ่นที่มันหน้ายาวอะ แล้วเราก็ส่งป๋อมแปมไปเรียนนะคะแต่ปรากฏว่าเรียนไป หลายคลาสมากป๋อมแปมก็ไม่สามารถขี่รุ่นยาวได้ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นรุ่นสั้น แต่เมื่อเป็นรุ่นแบบหน้าสั้นแล้วเนี่ย เข้าฉากวันแรกป๋อมแปมแบบ ก็ยังขี่ไม่ได้ <laughs> ทุกฉากที่เห็นในหนังอะค่ะก็จะเป็นวิธีใช้แบบสาลี่หรือว่าใช้ rig dolly ลากเอานะคะแล้วก็ 90% เนี่ยเป็นทีม art นะคะที่ ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะอันนี้ก็คือรู้งี้ไม่ส่งไปเรียน <laughs> หรือรู้งี้กูเลือกคอยาวตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้พี่คนนี้ขี่ไปเลยตลอดอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะอันนี้ ก็เป็น อีกหนึ่ง แผลละกันนะคะก็คืออันนี้ค่ะคือจริงๆคือซีนเปิดถ้าจะเห็นสังเกตดีนะคะพี่ cinema DOP ของเรานะคะจริงๆก็รถชนนั่งรถเข็นไปครึ่งเรื่อง แล้วก็เป็นซีนเปิดของหนังอะค่ะที่เป็นซีนรถคว่ำแล้วก็ซันนี่ก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็รถคว่ำคาอยู่ในรถนะคะ ซึ่งการถ่ายทำซีนนี้อะค่ะจริงๆเหมือน ผู้ช่วยก็มาถามเราแล้วแหละว่า มันคิวเนี่ยเนื่องจากมันมีคิวนักแสดงคิว location คิวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วหวยมันออกมาที่คิวแรกของหนังของวันเปิดกล้องนะคะแล้วมันก็เป็นฉากแรก opening ของหนังด้วยอะไรเงี้ยผู้ช่วยก็มาถามว่า ถ้าผมจะขอถ่ายอันเนี้ย day one เลยได้ไหม ด้วยความที่ <laughs> เป็นผู้หญิง เรียนศิลปภาษาไม่มีพื้นฐานทางฟิสิกส์ใดๆมันก็แค่คว่ำรถแหละมั้งก็คิดว่าแค่คว่ำรถเต็มที่ก็คือลิกซันนี่คว่ำอยู่ในรถอะไรเงี้ยค่ะก็ได้สิอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าตัวเองน่าจะจัดการได้อะไรเงี้ยนะคะก็โอเคตัดสินใจ ปรากฏว่าวันนั้นก็เป็นวันพอวันเปิดกล้อง ฝนตก2ชั่วโมงนะคะแล้วมันก็ทำให้ทุกอย่างแบบ delay ตอนที่เราย้ายมาที่เซตนี้ค่ะคือการคว่ำรถเนื่องจากวันที่เราตัดสินใจทำกับเส้นทางของการที่เราจะมาถ่ายมันก็จะมีขั้นตอนอะไรต่างๆใช่ไหมคะคือวันนั้นน่ะเราก็เพิ่งรู้ว่ารถเนี่ยเราไม่สามารถมีเบิ้ลเนื่องจากเลือกรถเก๋ไปอีกรถเนี่ยมันไม่มีซากที่จะเอามาทำเป็นคว่ำมันจะต้องใช้รถจริงคันนั้นในการคว่ำ แล้วมันต้องมีการถ่ายน้ำมัน มีการขึ้นสลิง4จุดจนทำให้ มันไทท์มากค่ะแล้วเหลือเวลาถ่ายประมาณแค่2ชั่วโมงหรือชั่วโมงนิดๆซึ่งมันก็จำกัดแบบ ช็อตเหมือนเราก็ต้องคิดช็อตใหม่เดี๋ยวนั้นเพื่อเล่าให้ได้ด้วยเวลาที่มันจำกัดเนี้ยจากที่เคยรับหลาย cut อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบคิดตรงนั้นแล้วก็ดีไซน์อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆพอหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาจนหนังเข้าโรงใดๆเราก็มาเห็นซีนนี้กันเราก็รู้แหละว่ามันมีแผลอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะผู้ช่วยเองก็เดินมาบอกเราว่าเนี่ยถ้าเขาแบบ รู้งี้เนาะ ว่าถ้าตัดสินใจใหม่ได้ในคิวนั้นนะเขาจะเดินมาบอกเราว่าเปลี่ยน cut เปลี่ยนซีนเนี้ยให้เป็น night นะคะแล้วก็ทำงานใหม่ซึ่งจริงๆมันก็สามารถที่จะเล่าเป็น night ได้อะไรเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็ วินาทีนั้นมันก็ตัดสินใจกันแบบมันเป็น day แรกด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าตัดสินใจได้อีกทีก็ถ้าถ่ายเป็น night แผลอะไรต่างๆเพราะจริงๆมันมีทั้งการขึ้น green ขึ้นอะไรด้วยเพราะมันจะต้องไป match กับ location ข้างหลังซึ่งจริงๆมันต้องเป็นอาบอบนวดอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีแบบปัจจัยมากมายนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ก็รู้สึกว่า ถ้าเลือกได้นะคะลุงนี้ก็ ซึ่งจริงๆบทเนี่ยเวลาเราทำมาค่ะหน้ากองหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างมันสามารถแบบ flexible เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดในการเล่านะคะบางทีมันไม่จำเป็นต้องยึดกับบทหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็คือ แล้วก็แผลใหญ่อีกอันนี้ก็คือเป็นการทำงานกับพืชพันธุ์แล้วก็ฤดูกาลนะคะ เราเคยไปถ่ายแบบไร่อ้อยแล้วเราต้องการแบบว่าตัดอ้อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่า เจ้าของไม่ให้ตัด เพราะว่ายังไม่ถึง เวลาตัดเราก็นึกว่าเป็นเรื่องความถูกต้องหรือความอะไรแล้วก็แบบเราก็นึกว่าเป็นเรื่องความเสียหายเวลาตัดอ้อยแล้วมันจะต้องแบบเหมือนน้ำตาลหรืออะไรของเขาหรือเปล่าก็เลยแบบถ้าจะต้องตัดต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จ่ายเงินไปนะผ่านไปจากวัน block shot ประมาณ15วันอะไรเงี้ยกลับไปอีกที คือขับรถเข้าไปอ่ะเห็น ไร่อ้อยของเราถูกตัดเหี้ยนไปแล้วหมดเลย เพราะว่าเจ้าของอ่ะคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว <laughs> คือพอเขาเห็นต้นตรงนั้นแล้วเขาถึงแล้วคิดว่าสงสัยน้องเขาคงอยากให้ตัดอยู่แล้วเขาก็คือตัดไร่อ้อยเราไปจนเหี้ยนเลยแล้วความขนลุกก็คือพอมันถึงฤดูตัดจริงๆอะค่ะ แล้วเรามองไปแบบที่ไร่อื่นๆอะคือมันก็ถูกตัดแบบ ไปหมดแล้วเหมือนกันแล้วเราก็แบบทำยังไงดี location ก็เลยจะต้องวิ่งไปหานะคะแต่สุดท้ายในที่สุดก็แบบได้ location ใหม่มานะคะซึ่งจริงๆเนี่ยค่ะการทำงานพวกพืชพันธุ์จริงๆอ่ะมันมีดีลของมันอ่ะแบบเวลาเราอยากได้ทุ่งสีเขียวทุ่งสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีเรื่องที่ต้อง concern อีกอันนึงก็คือ พระพึงทาน อันนี้ก็คือจริงๆใจก็อยากให้อยู่ในหนัง Long Live Love นะคะจากที่เป็นฉากที่เป็นแหลมสนนะคะ แต่ปรากฏว่า block shot อย่างดีฉันได้ภาพแล้วโมเน่มากทะเลาะกันแบบโมเน่ วันจะถ่ายอะค่ะไปถึงก่อนหน้านั้น1วันน้ำป่าเข้า ก่อน <laughs> หายไปทั้งหมดไม่เหลือพระพึงทานใดๆดอกไม้ไม่เหลือเลยซึ่งจริงๆพระพึงทานจริงๆมันเป็นดอกไม้ที่แบบมันเคยสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ10ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็กลับมาแล้วรู้สึกว่ามันมีแบบ meaning อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายก็ ไม่ได้มันมานะคะสุดท้าย location ก็เลยต้องกลับไปใช้แหลมสนซึ่งจริงๆแหลมสนเป็น location ที่เขียนอยู่ในบทอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นความ อันนี้เป็นส่วนตัวละกันคือมันเป็นความแบบอ่อนด้อยในการกำกับดราม่าด้วยมั้งก็คือหลังจากที่เราถ่ายซีนนี้ค่ะคือเป็นช่วงครึ่งเช้าเรารู้แล้วว่าหนังมันจะ landing ยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ซันนี่ คือเล่นได้ดีเท่าที่ เกินที่เราแบบ expect จากภาพจากบทที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยนะคะคือแม้กระทั่งป๋อมแปมยังบอกว่าแบบเห็นเขายืนตัวโยกแบบข้างหลังซึ่งป๋อมแปมมาเล่นเป็นเอ็กซ์ต้าก็ยังรู้สึกกับมันมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าพอพักครึ่งอ่ะเราก็ อยู่ดีๆก็คือมือขาแบบไม่มีแรงแบบจะเป็นลม ก็วอหาผู้ช่วย แล้วก็แบบให้เรียก ambulance แบบชิบหายแล้วคือไม่เหลือตั้งครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าต้องตายแน่อะไรเงี้ย จนกระทั่ง พี่สีบานตากล้องซึ่งเป็นคนใต้นะคะก็มาตบไหล่แล้วพูดว่า มันตื้อมันตื้อเดี๋ยวก็หาย แล้วมันก็หายเลยขึ้นมาแล้วเราเพิ่งมาค้นพบทีหลังว่ามันคืออาการเหมือนแบบ overdose satisfaction อะค่ะ เหมือน overdose ความพึงพอใจอะ จนมันแบบจะเป็นลมอะไรเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันเกิดจากการที่ทำภาพยนตร์ โอเคสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ก็จริงๆเป็น เรื่องแบบทรมาในชีวิตนิดนึงเหมือนกันนะก็คือเป็นการถ่ายหนังที่ต่างจังหวัดที่หนึ่งแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบต้องชิงแสงแล้วอะค่ะแล้วเวลาเราไปถ่ายต่างจังหวัดเนี่ยเราจะมีเอ็กซ์ตร้าที่เราจะใช้คนในท้องที่นั้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็ง่วนมากรีบมากทุกคนก็ไปเจอที่จุดนี้โน่นนี่นั่นแล้วปรากฏว่ารถตู้อะมาส่งเอ็กซ์ตร้าไม่ทัน มันก็ทำให้แบบเราก็ต้องถ่ายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอถ่ายไปปุ๊บเนี่ย โอเคจบไม่มีอะไร wrap เลิกนะคะพอกลับมาที่ base อะ ก็พบว่าคุณป้าที่แบบเป็นเอ็กซ์ตร้าที่อยู่ในท้องที่อ่ะเขาไม่ใช่เอ็กซ์ตร้าแบบมืออาชีพอ่ะแล้วเขาแต่งตัวแบบสวยมากเพื่อรอเล่นหนังเล่นสิ่งที่เรากำลังจะถ่ายไงแต่เราแบบ ไม่ได้ถ่ายเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบอันนั้นเป็น คิดทีไรก็จะร้องไห้ทุกทีแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราอยากจะแบบซึ่งตอนนั้นเราพยายามเรียกกล้องนะคะให้กลับมาแกล้งถ่ายก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อให้คุณป้าเขามีแบบ experience ไปด้วยกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือตากล้องก็คือคนที่ใช้กล้องก็คือกลับกรุงเทพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเอารถกลับเลยแบบหมดคิวเขาก็กลับเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็ทุกวันนี้ก็รอคอยว่า <laughs> ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปถ่ายเขาอีกแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีคนที่ตื่นเต้นกับงานที่เราทำเราก็จะจำเรื่องนี้ไว้ตลอดว่าเราโชคดีแค่ไหนเราได้มาทำอาชีพนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสุดท้ายก็จริงๆก็ ในการทำดราม่าของภาพยนตร์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆชีวิตในการทำหนังเนี่ยมันมีเส้นดราม่าของการทำงานที่มันแบบขนานคู่กันไปกับภาพยนตร์ที่เรากำลังจะทำแล้วก็ในทุกชีวิตของการทำงานภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะมันก็มีเรื่องดราม่าที่มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ก็อยากจะแชร์แล้วก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ ค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ